สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เรื่องผี ทฤษฎีหลอน คืนนี้ ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับตำนานเฮี้ยนที่เล่าขานกันมาหลายสิบปี เรื่องของแม่ชีคนหนึ่ง ที่เขาว่ากันว่าไม่ได้ตายไปอย่างสงบ แต่กลับใช้มนต์ดำผูกวิญญาณของตัวเองไว้กับวัดร้างกลางป่า ชาวบ้านทุกคนในละแวกนั้นต่างรู้กันดีว่า ไม่มีใครกล้าเดินผ่านวัดนี้ตอนกลางคืน แม้แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์ยังยอมอ้อมทางไกลดีกว่า ที่จะวิ่งผ่านหน้าประตูวัด เพราะหากโชคร้าย คุณอาจจะได้เจอเธอ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมทางสายเก่า ทางเข้าปกคลุมด้วยต้นไม้สูงชัน จนบางช่วงเหมือนอุโมงค์ต้นไม้ที่มืดทึบ กลางวันยังพอเดินได้ แต่พอพระอาทิตย์ตก เส้นทางนั้นจะเงียบราวกับถูกตัดออกจากโลก กำแพงวัดผุพัง ศาลาการประเรียนไม่มีหลังคา เศษกระเบื้องเกลื่อนเต็มพื้น เจดีย์ที่เคยตั้งตระหง่านก็แตกหักจนเหลือเพียงครึ่งเดียว แต่สิ่งที่ทำให้คนกลัวที่สุด คือกุฏิไม้หลังเก่า ที่ยังคงตั้งอยู่ไม่ต่างจากเมื่อหลายสิบปีก่อน ประตูไม้แง้มอยู่เล็กน้อย และทุกคืนจะมีแสงไฟริบหรี่คล้ายตะเกียงส่องลอดออกมา เหมือนมีใครสักคนยังอาศัยอยู่ที่นั่น หลายคนเล่าว่า พวกเขาเคยเดินผ่านยามดึก แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงสวดมนต์ เสียงนั้นไม่ใช่การสวดมนต์ปกติ แต่เป็นเสียงที่ดังกลับหัวกลับหาง คล้ายถอยคำสวดให้ตาย แทนที่จะให้รอด และถ้าคุณพยายามตั้งใจฟังมากเกินไป เสียงนั้นจะค่อยๆดังชัดขึ้น จนเหมือนมากระซิบอยู่ข้างหู นะมะพะทะโลหิตกูโลหิตมึง ย้อนกลับไปเมื่อสี่สิบปีก่อน วัดนี้เคยมีแม่ชีอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าชีมะลิ ชื่อฟังดูเรียบง่าย แต่ตัวตนของเธอกลับไม่ได้บริสุทธิ์อย่างที่เห็น ภายนอก เธอเป็นหญิงสูงวัยห่มขาว เคร่งครัดศีลภาวนา ชาวบ้านบางคนยังศรัทธาถึงขั้นเอาของมาถวาย แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังความสงบเงียบของชีมะลิ กลับเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและมนต์ดำที่น่าสะพรึงกลัว ว่ากันว่า แม่ชีมะลิ หมกมุ่นอยู่กับวิชาไสยศาสตร์ดำ เธอเคยศึกษากับหมอผีแถบริมชายแดนของประเทศ รู้จักคาถาฝังหัวเด็ก ปลุกศพ และเรียกผีมาใช้งาน บางคืนชาวบ้านที่อาศัยไม่ไกลจากวัด มักเห็นเธอเดินออกมาที่ป่าช้า ถือพานใส่หัวกะโหลกเด็กเล็กๆ ไปวางใต้ต้นโพ เสียงสวดแผ่วๆ นะ มะ พะ ทะ โลหิตกู โลหิตมึง ดังจนคนในหมู่บ้านนอนไม่หลับ เช้าวันต่อมา มักพบศพสัตว์ตายกระจัดกระจายรอบวัด ทั้งหมา แมว หรือแม้แต่ไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ ก็หายไปโดยไร้ร่องรอย ความหวาดกลัวทวีคูณขึ้น เมื่อเริ่มมีคนหาย ชายหนุ่มที่ออกหาของป่าหายไปทีละคน ชาวบ้านออกตามหา เจอเพียงรองเท้ากับผ้าขาวติดเลือด ที่เชื่อว่าเป็นของชีมะลิ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากกล่าวหา บางคนที่กล้าพูดตรงๆว่า คนที่ทำคือชีมะลิ วันต่อมาก็ป่วยหนัก เห็นเงาผู้หญิงชุดขาวยืนมองปลายเตียงแล้วหายใจไม่ออก จนสุดท้ายตายอย่างทรมาน เมื่อเวลาผ่านไป ความจริงบางส่วนก็หลุดออกมา มีพระรูปหนึ่งที่บวชในวัดนั้นเล่าว่า เขาเคยเห็นชีมะลิทำพิธีปลุกศพในกุฏิ ศพนั้นนั่งพับเพียบตรงหน้าเธอ ตาโพลง และมีหนอนชอนไชทั่วร่าง แต่เธอกลับยิ้ม กราบลงกับเท้าศพ เหมือนกำลังนอบน้อมต่อบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่นานหลังจากนั้น ชีมะลิก็ตายอย่างลึกลับ ศพของเธอไม่เคยถูกเผาตามพิธี บางว่าชาวบ้านไม่กล้าเผา เพราะเชื่อว่าถ้าไฟแตะร่าง เธอจะกลับมาทั้งเป็น บางก็ว่า ศพเธอหายไปจากกุฏิอย่างไร้ร่องรอย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กุฏิหลังนี้ก็ถูกปล่อยร้าง แต่ความเฮี้ยนไม่เคยหายไป หลายปีต่อมา มีกลุ่มวัยรุ่นอยากลองของ แอบเข้าไปถ่ายคลิปพิสูจน์ความจริง ตอนแรกก็ไม่เจออะไรนอกจากความเงียบและฝุ่นหนา แต่พอเข้ามาใกล้กุฏิก็เห็นผู้หญิงนุ่งขาวนั่งหันหลังอยู่ตรงกลางห้อง เสียงสวดมนต์ดังต่ำๆแหบๆ พวกเขาเรียก แม่ชีครับ หญิงนั้นหันมาช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำเหมือนมีเลือดเอ่อท่วม พร้อมเอ่ยคำอย่างสยดสยองว่า ออกไป ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกมึง พวกเขารีบวิ่งหนี แต่หนึ่งในนั้นหันกลับไปเห็นเต็มตา ว่าร่างนั้นลอยอยู่กับพื้น ไม่มีเท้า และตามร่างเต็มไปด้วยรอยเผาไหม้ คล้ายศพที่ไม่ถูกเผาจนหมด เด็กคนนั้นกลับมาบ้านด้วยอาการสติหลุด เห็นเงาผู้หญิงตามมาหลอกทุกคืน สุดท้ายครอบครัวต้องพาไปหาหมอผี หมอบอกว่าเขาเผลอเอาของที่อยู่ในกุฏิมาติดตัว ไม่ว่าจะเป็นดินหรือน้ำมันตะเกียง เพราะของพวกนั้นเป็นเหมือนตัวเชื่อมระหว่างคนเป็นกับวิญญาณ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เป็นที่เล่าขานกันจนถึงวันนี้ คือเหตุการณ์ของชายคนหนึ่ง เขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านตอนตีสองกว่าๆผ่านหน้าวัดร้าง เห็นแม่ชีในชุดขาวโบกมือเรียก เขาคิดว่าอาจเป็นคนบ้าจึงหยุดรถ หญิงนั้นพูดเสียงเบาๆว่า ไปส่งฉันหน่อยจ้ะพ่อหนุ่ม ฉันจะกลับกุฏิ เขาจำใจให้เธอนั่งซ้อนท้าย เพราะคิดว่าคงแค่ช่วยคนแก่ แต่ยิ่งขี่ไป กลิ่นเหม็นสาบก็ยิ่งแรงขึ้นจนแทบอาเจียน พอหันไปมองดีๆ สิ่งที่ซ้อนท้ายไม่ใช่แม่ชี แต่เป็นร่างเน่าเปื่อย เลือดไหลย้อย หัวห้อยลงมาถึงเอว น้ำเหลืองหยดใส่เบาะจนรถเกือบล้ม เขาร้องสุดเสียงแล้วขับพุ่งตกข้างทาง รอดมาได้อย่างหวุดหวิด แต่ตั้งแต่นั้นเขาก็เสียสติ พูดได้เพียงคำเดียวซ้ำๆ กุฏิ กุฏิ ในที่สุด สิ่งที่ไม่มีใครรู้มาก่อน ก็ได้ถูกเปิดเผย จากปากของเจ้าอาวาสคนแรกของวัด ท่านเล่าว่า ความลับที่แม่ชีมะลิพยายามซ่อนเอาไว้ เป็นความลับที่เป็นบาปหนักยิ่งกว่าการเล่นของเสียอีก สมัยที่ยังมีพระอยู่ในวัดนี้ มีพระหนุ่มรูปหนึ่ง เป็นที่นับถือของชาวบ้าน พระหนุ่มรูปนั้นใจอ่อน ขยัน ชอบช่วยเหลือแม่ชีอยู่เสมอ และมีข่าวลือเงียบๆว่า เขาและชีมะลิมีความสัมพันธ์ที่ล้ำเส้นกันในยามวิกาล มีคนเห็นทั้งสองแอบอยู่ในกุฏิเดียวกัน และคืนหนึ่ง มีคนเล่าว่า เห็นชีมะลิเปลี่ยนจากผ้าขาว มานุ่งจีวรพระของพระรูปนั้นแทน ถ้าไม่มีใครเห็น บาปก็ไม่ใช่บาปหรอก จริงไหมหลวงพี่ ความสัมพันธ์ต้องห้ามนี้ทำให้ชีมะลิถูกสังคมกดดัน เธอหวาดกลัวว่าความจริงจะเปิดเผย และกลายเป็นที่น่ารังเกียจในสายตาชาวบ้าน เลยหันไปพึ่งมนต์ดำ เพราะเชื่อว่าพิธีบางอย่างจะสามารถบดบังความชั่วอันผิดบาป และผูกดวงชะตาให้ไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องนี้ได้อีก
การเล่นของแม่ชีมะลิ
เริ่มต้นจากการสวดมนต์กลับหัว เพื่อตัดกรรมของตัวเอง แต่ยิ่งทำไปก็ยิ่งกลายเป็นการเชื้อเชิญสิ่งไม่บริสุทธิ์เข้ามาในร่าง จนแม่ชีมะลิกลายเป็นเหมือนครึ่งคนครึ่งผี เธอหลงไหลในพลังนั้น ถึงขั้นนำจีวรของพระรูปนั้นมาใช้ประกอบพิธีกรรม มันเป็นการลบหลู่ศาสนาอย่างที่สุด จีวรที่ควรเป็นของพระ กลับถูกผู้หญิงห่มขาวนำมาสวมใส่ทำพิธีเรียกวิญญาณและบูชายัญ และในคืนบูชายัญอันสยดสยอง แม่ชีมะลิได้ฆ่าพระหนุ่มรูปนั้น เพื่อใช้เป็นเครื่องเซ่นทำพิธี พร้อมสวดมนต์อย่างบ้าคลั่งดังระงมไปทั่ว นะ มะ พะ ทะ โลหิตกู โลหิตมึง จีวรพระ คือผ้าศักดิ์สิทธิ์ กูขอใช้เลือดแลกผี ให้มันซ่อนความผิดของกูไปชั่วกาล สุดท้ายพระหนุ่มรูปนั้น ก็อันตรธานหายไป ไม่มีใครพบเจออีกเลย บ้างลือว่า เขาถูกชีมะลิฆ่าแล้วฝังไว้ใต้กุฏิ บ้างว่าเขาหนีไปไกล เพราะไม่อาจทนรับบาปหนักได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเชื่อเหมือนกันคือ พระหนุ่มรูปนั้นไม่ได้ตายดี และดวงวิญญาณของเขาถูกผูกติดไว้กับแม่ชีมะลิไปตลอดกาล และนี่เองคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความเฮี้ยนของวัดแห่งนี้แรงกว่าที่อื่น วิญญาณแม่ชีมะลิที่ตายไปไม่ได้เป็นเพียงผีเร่ร่อนธรรมดา แต่เป็นวิญญาณที่แบกทั้งกิเลส ราคะ และมนต์ดำที่เธอสะสมมาทั้งชีวิต ทุกวันนี้วัดแห่งนั้นยังคงอยู่ ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง ชาวบ้านเล่าว่า บางคืนยังเห็นเงานั่งอยู่ริมหน้าต่างกุฏิ ยังมีเสียงสวดมนต์ นะมะพะทะ โลหิตกู โลหิตมึง ลอยมาตามลมอยู่ทุกคืน และถ้าวันไหน คุณบังเอิญขับรถผ่านวัดร้างตอนกลางคืนเงียบสนิท อย่าเผลอมองกระจกหลัง เพราะอาจมีร่างในชุดขาวนั่งแสยะยิ้ม พร้อมสวดมนต์ไม่เป็นภาษาอยู่เบาะหลัง โดยที่คุณไม่รู้ตัว และนี่ คือเรื่องเล่าของแม่ชีเล่นของ เรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่อยากพิสูจน์เอง ก็อย่าเข้าใกล้วัดร้างในความมืดเลย เพราะแม่ชี อาจจะยังอยู่ที่นั่นเสมอ